อร่อยไหมจ๊ะ หญ้าอร่อยไหมจ๊ะ หญ้าอร่อยไหมจ๊ะ ไม่พูดด้วยจ้ะ หยิ่งจ้ะ เจอวัวหยิ่งเข้าแล้ว ไม่กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เฮ้ย ทำไมมีสิบห้า อ๋อ มันบัง เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ถ้าไม่ตาย ก็น่าจะยี่สิบห้าแล้ว <laughs> ใครจะไปอยากให้มันตายแล้วมันก็ป่วย เป็นไข้ โดนงูกัด ท้องตายท้องกลม แมลงวันเริ่มเยอะ ทำไมวัวถึงไข่ยาน เพราะคนไข่ก็ยานวัวก็ต้องยาน ถูกไหมจ๊ะ ตัวนี้บึกเลย ไปไหนอะ ไปไหน ไปไหนจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ